สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ อ่ะ ต่อไปก็น่าจะมาเป็นประจำนะครับ ไม่น่าจะขาดหายกันไปนานยกเว้นแต่ เลขที่ขอนั้นจะหายไปนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ แบบไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube จะเป็นแบบคลิปนะครับ เดี๋ยวเอาไปลงตอนช่วงเย็นๆนะครับ หรืออาจจะตอนนี้ก็ได้แต่น่าจะเป็นตอนเย็นจะอัพง่ายกว่า <laughs> อ่ะโอเค วันนี้มาเจอเลขกลุ่มต่อไปครับ เตรียมไว้พอดีเลยนะครับ ก็คือ 029920 นะ ผมว่าเขาน่าจะขอกันมาต่อจากเลขกลุ่มก่อนหน้านี้คือ 093094 แต่ไม่รู้เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่า <laughs> แต่ไม่เป็นไร พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกไม่เป็นไร แต่เราจะพูดเราจะรีวิวตามที่ขอมานะครับ ตาม 029920 นะ ผมตั้งชื่อว่าเป็นโลกแห่งจินตนาการ นะครับ มันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ กลุ่มนี้นะครับ กลุ่ม 029920 เกิดจาก เลขคู่นะครับ 2 คู่มาเจอกันนะครับ ก็คือ 02 กับ 92 หรือว่า 29 นะครับ มาเจอกันโดยมี 2 เป็นตัวเชื่อมตรงกลางนะครับ 02 เนี่ย จะเน้นไปทางความอ่อนโยนนะครับ อ่อนไหว บางคนก็มองว่าเป็นอ่อนไหว ถ้าด้านต้นจะกลายเป็นอ่อนไหว แต่ถ้าดีหน่อยก็จะกลายเป็นอ่อนโยนนะครับ มอง คือผมพยายามให้ในชั้นเรียนหรือว่าในทางช anel ก็ตามนะครับ ที่จำนะผมชอบพูด ให้มองเลขเป็น2ด้านเสมอ คือด้านบวกกับด้านลบ ซึ่งมันอาจจะมาพร้อมกันได้ นะครับ บางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมีสมมุติว่ามี02เนี่ย ไปเจอคนคนหนึ่งเขาก็ดูเข้ากับคนง่ายนะ เขาก็ยังยิ้มได้เข้าใจผู้คนดีนะ แต่ทำไม บางทีเราได้ฟังมาว่าเลข02อย่าไปใช้เลย มันดูอ่อนไหวเกินไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต้องขออภัยนะครับทางชั้นเรียน <laughs> พอดี ท่านเจ้าของเรียนขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> ผ่านหน้าห้องทำงานนะครับ <coughs> ต่อนะครับ ก็คือบางคนก็มองว่าเฮ้ย มันอ่อนไหวไปไหม อะไรอย่างเงี้ยบางคนคิดอย่างนั้นไง แต่เวลาไปเจอเลขที่ไปเจอคนจริงๆใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะ ทำไมเขาเป็นแบบนี้ทำไมเขาไม่เหมือนที่เราอ่านมาอะไรอย่างเงี้ยผมจะบอกได้เลยว่าเลขมีสองด้านเสมอ อยู่ที่ว่าคนที่ใช้อ่ะจะสะท้อนออกมาแนวไหนก็คือจะเป็นแนวบวกหรือเป็นแนวลบจิตใจตอนนั้นถ้าเป็นจิตใจที่ สบายๆมีสมาธิมีอะไรที่ แจ่มใสอ่ะ คิดบวกเชิงบวกอะไรอย่างเงี้ยเลขมันจะทอนด้านดีแต่เมื่อไหร่ที่จิตใจมันฟุ้งซ่านจิตใจมัน ไม่แจ่มใสอ่ะมันจะไปทางด้านลบ ทันทีจากเลขเดียวกันนั่นแหละครับ ผมการันตีเลย <laughs> นะครับผมการันตีเลยเพราะฉะนั้น เราอยากไม่ว่าเราจะมีเลขอะไรก็ตามเราอยากให้ไปทางดีเราต้องเป็นคนคิดพูดทำดีแล้วก็ไปทางดีไม่ต้องไปหวังพึ่งกับตัวเลขครับหวังที่ตัวเราเป็นหางเสือแต่ว่าตัวเลขนั้นมันเป็นแค่แนวทาง บอกเราเท่านั้นว่าเฮ้ย มันจะเกิดอะไรมันจะเกิดยังไงบ้างอะไรพวกนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับไม่ได้อย่าไปซีเรียสอะไรมาก เพราะว่าเอาจริงๆแล้ว เลขมันก็คือ การดูรหัสอ่ะการอ่านเอาไว้อ่าน เอาไว้อ่านว่าเป็นยังไงบ้างแนวทางเป็นแบบไหน แต่ว่าแนวทางทุกแนวทางไม่มี perfect 100% ผมการันตีเลยไม่มี perfect 100% แม้กระทั่งเลขที่เขาชอบกัน2 4 3 6 5 6อะไรพวกเนี้ย59อะไรพวกเนี้ย มันก็มีด้านด้อยของมันเพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับคนที่มีเลขแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหมันจะแย่มากมันไม่มีเลขไหน perfect มันต้องมีด้านด้อยแต่แค่เขาไม่พูดถึง แต่สำหรับผมมาช่องผมเนี่ย หรือว่าชั้นเรียนผมพูดตลอดนะครับโอเค02นะครับก็จะประมาณนี้มาเจอกับ29 29เนี่ยผมตั้งชื่อไว้ในเพจว่าเป็นผู้นำแห่งการสร้างสรรค์นะครับ คำว่าสร้างสรรค์นี้คือไอเดียที่ออกมาจากคนคนนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไอเดียที่เขามองว่าคนอื่นจะมองแบบไหนด้วย มันจะต่างจากมันจะมีเลขหนึ่งที่คล้ายๆกันพวกจินตนาการเนี่ยจะมี69กับ29ถ้าเป็น29เนี่ยผมให้มองภาพอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขาคิดหรือไอเดียที่เขาคิดเนี่ยมันจะเข้าได้ดีกับคนอื่นได้ง่ายกว่า ถึงมันจะดูความแตกต่างความกันเองแต่คนสมมติว่า เขาวาดรูปคนอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะดูไม่เหมือนคนหรอกแต่เวลาที่คนอื่นมามองภาพของเขาสมมติเขาเป็นจิตรกรนะ จะรู้สึกนี่รูปคนเนี่ย แต่จะมีอีกเลขหนึ่งถ้าไปทางศิลปะแล้วดูไม่ออกจะออกแนว abstract เลยก็คือเลข69 69เนี่ยเขาจะวาดอะไรก็เรื่องของเขาอะนึกออกไหมเราจะไม่ค่อยรู้ แต่ส่วนใหญ่69เขาจะไปทางอื่นไปเพราะว่าด้านของสวยงามด้านการทำงานด้านอะไรพวกเนี้ย แต่ถามว่าเขาเด่นเรื่องของไอเดียไหมเขาก็เด่นคือ2คู่เนี่ย29กับ69เนี่ยเขาจะมีความคล้ายกันแต่มันต่างที่ว่า29เนี่ย แม้จะมีความเป็นตัวเองแต่เข้าใจได้ว่าอ๋อกำลังจะสื่อถึงอะไร นึกภาพออกนะครับ ให้วางลำดับเลเวลเอาไว้ว่ามัน จะมีคนเคยถามอยู่ว่า29 69จินตนาการต่างกันยังไงต่างกันตรงที่29คนอื่นพอเข้าใจแต่69เนี่ย คนอื่นไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าจะสื่ออะไร คือฉันจะสื่ออย่างเงี้ยของฉันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าออกงานเป็นงานศิลปะหรือว่าเป็นไอเดียที่มันดูบรรเจิดมันดูอะไรไหม ก็ได้ทั้งคู่ครับ นะครับ แต่คราวนี้มันจะมีด้านด้อยถึงแม้จะเข้าใจหมายถึงว่าทำอะไรแล้วมีไอเดียดีก็ตามคนอื่นจะเข้าใจในจินตนาการตัวเองก็ตามแต่ว่าเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเขานึกออกไหมครับ คือเขาจะไม่ค่อย อยากให้ใครมายุ่ง ในโซนของเขาแต่สำหรับว่าแต่ถ้าบอกว่าเขาเข้าใจคนอื่นไหมคุยเขาเข้าใจ นะครับเขาเข้าใจแต่ว่า เขาไม่ค่อยให้ใครมาอยู่ในโซนของเขา นะครับพอสองคู่นี้มารวมกันผมให้มองภาพรวมง่ายๆก็คือที่ผมว่าโลกแห่งจินตนาการคือมันเป็นโลกของเขาแต่ว่า เขาเข้าใจคนอื่นนะ แต่คนอื่นไม่จำเป็นต้องเข้าใจเขาก็ได้คือเขาไม่ได้หมายเท่าไหร่ นะครับเขาไม่ได้หมายเท่าไหร่แต่ว่าไอความเป็น safe zone ของเขาเนี่ยมันทำให้เขาไม่ค่อยยุ่งกับใคร พอไม่ยุ่งกับใครแต่ว่า มีความเข้าคือตัวเขามีความเข้าใจคนอื่นใช่ไหมแต่ว่าตัวเขาเองไม่ค่อยยุ่งใคร บางทีมันกลายเป็นเรื่องที่แบบ คนมันดูน่าค้นหาครับมันดูแบบ เฮ้ยเหมือนเราเห็นผู้หญิงสวยๆคนนึงหรือผู้ชายที่หล่อๆแล้วแอบขี้อายหน่อยๆ เราก็จะแบบว่า เราอยากจะเข้าไปค้นหา เลขกลุ่มนี้มันจึงเด่นเรื่องอะไรผมชอบเรื่องนึงที่เลขกลุ่มนี้เด่นมากแล้วผมก็เจอบ่อยมากคนที่มีเลข02หรือ29เนี่ยก็คือ เขาจะมีบุคลิกที่มันดูดึงดูดแบบแปลกๆอ่ะ แบบแปลกๆก็คือแบบที่แบบเอ้ย น่าสนใจอ่ะคนเนี้ยแต่งตัวก็ดูดีมีเอกลักษณ์มีอะไรพวกเนี้ยผมก็เลยมองว่าเลขพวกเนี้ยถ้าอยู่แถวหน้าๆนะ ผมว่าเด่นนะครับเข้าเรื่องนะครับก็คือ ถ้าเป็นบุคลิกแบบเนี้ยมีความเป็นตัวเองแต่งตัวก็ดูดีนะเลข2มันปกติแต่งตัวดูดีแล้วเลข0คือมันไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครดูอะไรที่แบบ ดูไม่ค่อยอยู่กับที่อ่ะไม่ค่อยแบบ คือเขาจะมีสไตล์ของเขาเปลี่ยนไปทุกวันแต่ว่า เขาจะไม่ทำให้มันดูแบบหวือหวาดูแบบคล้ายๆกับว่าเวอร์วังอลังการมันจะดูดีอ่ะ คนจะได้ชอบ แล้วพูดน้อยด้วยพูดน้อยพูดค่อยนะครับแล้วพูดออกมาแต่ละคำก็อาจจะไม่เหมือนใครแต่มันดูมีเสน่ห์แต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงเพราะฉะนั้นผมมองว่าบุคลิกแบบเนี้ยคนจะชอบเพราะคนชอบค้นหาอะไรที่มัน ดูแปลกตาเหมือนเราได้เข้าไปเที่ยวในสถานที่แปลกๆร้านกาแฟที่มันดูเก๋ไก๋อะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม น่าจะประมาณนี้ครับบุคลิกภายนอกนะครับ ถือว่าเด่นที่สุดในเลขกลุ่มนี้นะครับ เรื่องต่อไปวิธีการทำงาน อันเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ชอบทำงานที่เกี่ยวกับการ create ต่างๆงานนำเสนอผลงานเขาจะดูน่าสนใจ นะครับแต่ว่าข้อด้อยคือต้องให้เวลาเขาหน่อย คือมันจะออกมา มันก็ต่อเมื่อเขาแบบพร้อมอะไอเดียเขาได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเข้าหัวพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอหน่อย คือถามว่าช้าไหมมันไม่ได้ช้าครับคือถ้าเขาคิดได้มันก็เสร็จเลยแต่ถ้าเขายังตอนนั้นยังไม่มีไอเดียหรือว่ายังไม่มีพลังในการทำงานอะไรเงี้ย ก็ต้องรอเขาหน่อยนะครับก็ต้องรอเขาหน่อยแต่ผลงานออกมาดีไหมดีผมเชื่อว่าดีแน่นอนนะครับผลออกมาดีแต่แค่มันไม่แน่ไม่นอนในเรื่องของเวลาในเรื่องของ ตัวงานว่า เขาก็คือถ้างานมันออกมาแล้วคนไม่ชอบเขาก็ดูหน่อยๆหน่อยนึกออกไหมเขาก็เลยแบบ ต้องให้เวลาหรือว่าต้องให้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วมันจะดีในเรื่องของงานนะครับ ต่อไปเรื่องของการ ตัดสินใจนะต่างกันนิดนึงตรงที่029เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นคนที่ <coughs> หาทางออกได้ง่ายหาทางออกได้เร็วหาทางออกได้ไวแล้วก็มีความเป็น เขาเรียกว่า มีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงหน่อยๆนะครับแต่ก็ข้อดีก็คือ มันหาทางออกได้เร็ว มีไอเดียในหัวเยอะแล้วส่วนใหญ่ก็ไปในทางที่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ง่าย แต่ถ้าเป็น920เนี่ย จะต่างนิดนึงคือ คนเนี้ยหัวไวมากรู้หมดแต่มีข้อด้อยคือจะตัดสินใจทำอะไร อาจจะตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจก็ได้ คือแล้วแต่อารมณ์อ่ะ แต่092ถึงแม้จะมีถามว่าความเป็นตัวตนที่ดูไปทางเชิงบวกมากกว่าเนี่ย029มันดูโอเคกว่า920ไง920จะมีความแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่ในนั้นด้วยนะครับเพราะนั้นตัดสินใจอะไรก็ดูท่าทางจะ เป็นตัวเองทั้งคู่แต่920จะหนักหน่อยจะแบบว่าเฮ้ย แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าจะต้องฟิกจริงๆแบบต้องไปทำนะแล้วเขาอยากจะทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย920กลับมีแนวคิดที่ ดูไวกว่าดูกว้างกว่าและดูจินตนาการมัน หัวไบรท์กว่าประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าต้องทำนะถ้าแบบ จังหวะที่เขาได้ทำจริงๆมือว่าเขาชอบทำจริงๆอะไรเงี้ยหรือว่าไปในเชิงบวกจริงๆเนี่ยมันจะต่างกันตรงนี้ ทั้งคู่ไม่ได้เป็นลักษณะของการตัดสินใจที่ ดูหนักแน่นนะครับเป็นแล้วแต่อารมณ์ทั้งคู่นะครับทั้ง092ไอ้0ไอ้920และ029นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของหน้ากลางท้ายนะบุคลิกวิธีการทำงานแล้วก็การตัดสินใจนะครับเรื่องเสริมต่อไปก็คือเรื่องของการเงินนะครับ ถามว่าหาเก่งไหมหาเก่งครับ หาเก่งมากก็คือมีจินตนาการในการคิดหารายได้อะไรพวกนี้ดีนะครับดีนะครับเข้ากับคนง่ายเพราะนั้นเขาเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายแล้วเขาเป็นคนที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าเขาจะเข้ากับใครนะเขาจะมีบางอาการที่เขาจะแบบไม่เข้ากับใครเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเขาว่าเข้ากับใครหรือว่าแบบล็อกเป้าแล้วว่าจะต้องคุยกับใครหรือหารายได้อะไรเงี้ย เขาทำได้ดีนะครับแต่ข้อด้อยก็คือเขามักจะ เก็บเงินไม่ค่อยเก่งนะครับบริหารจัดการเงินไม่ค่อยดีคือเขาเป็นคนใช้เงินตามอารมณ์หน่อยๆถ้าอยากจะใช้ก็ใช้อะ ก็คือแล้วก็บางทีก็จะมีเหตุให้แบบว่า ให้กับคนที่เขามีใจให้หรือว่าเป็นคนที่แบบ คือจะ ใจดีกับคนที่เขาไว้ใจอ่ะนึกออกไหม เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าเอ้ยไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยหรือน่าไว้ใจเนี่ยเวลาถามยืมเงินเขาเนี่ยเขาให้ง่าย แต่เนี่ยเรื่องนี้ต้องระวังนะครับ คือเขาไว้ใจใครแล้วมัน ไปตามง่ายเพราะนั้นก็ถ้าใครมีเรื่องนี้ก็ให้ระวังเรื่องนี้ว่าโอเคเตือนตัวเองหน่อยเป็นคนใจอ่อนใจอ่อนในเรื่องการเงินนะครับ เรียกว่าจะเรียกว่าใจอ่อนก็เรียกว่าใจดีแล้วกันเพราะว่าจริงๆถ้าเขาไม่รู้จักเขาก็ไม่ให้นะ <laughs> มันก็เป็นเรื่องปกติของคนนะครับแต่ว่าเลขนี้ไม่ให้นะ ไม่รู้จักไม่ให้นะ คือบางคนถามผมว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้ไม่รู้จักคือคนที่เลขที่มันแบบสะท้อนว่าไม่รู้จักก็ให้เนี่ยส่วนใหญ่ไปอยู่ที่เลข8เลข8หรือเลข3อะไรพวกนี้มันชอบแบบเข้าหาคนอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันไม่เท่าไหร่อันนี้แค่เข้าใจนะครับอันนี้ถ้าไม่รู้จักหรือว่าไม่คุ้นเคยก็อาจจะไม่ให้ก็ได้นะครับการเงินก็จะประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องความรัก แน่นอนว่าบุคลิกแบบนี้มันดึงดูดคนง่ายแล้วอีกอย่างตัวเองเป็นคนใจดียังไงก็ต้องระวังว่าเราจะเปิดรับใครอะไรเข้ามาก็ต้องระวังนิดนึง นะครับอย่าเปิดเยอะเพราะถ้าคุณอย่างที่ผมบอกมันคล้ายๆเรื่องของการเงินนะถ้าเกิดว่าคุณเปิดรับใครแล้วมันเข้ามาง่ายเข้ามาไวเข้ามาแบบว่ามันจะทำให้เราหวั่นไหวอ่ะ นึกออกไหมเพราะเราเป็นคน ไม่ใช่ว่าชอบคนง่ายนะแต่คือถ้าชอบแล้วมันชอบจริงจังไง ประมาณนี้แต่ถ้าใครมีแฟนเป็นเลขนี้ก็คือเขาจะแบบคนที่ อารมณ์ติดๆนิดนึงศิลปินนิดนึงแล้วก็มีโลกส่วนตัวของเขาหน่อยๆคือเข้าใจเขา แล้วเขาจะโอเคมีความรักที่แบบดีมากๆให้เราเลยนะครับก็ต้อง ขอให้ยังไง จริงใจต่อกันนะ รับรองเขาอยู่ยืดแน่ๆเขาดูแลเราดีแน่ๆนะครับสำหรับใครที่มีแฟนมีเลขลักษณะแบบนี้นะครับไม่รุนแรงแต่ว่า อารมณ์แปรปรวนหน่อยๆนะครับมีความเป็นตัวเองสูง เรื่องความรักก็พิจารณาว่าชอบไม่ชอบเนาะ อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามมาได้ทั้งทาง Channel YouTube ทั้งทาง ชั้นเรียนนะครับหรือในแฟนเพจก็ตามนะครับก็ พิมพ์ถามด้านล่างเลยนะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้เหมือนเดิมครับว่าเลขมันบอกแนวทางนะครับคนกำหนดดีร้ายคือเจ้าชะตานะครับถ้า ตถาคิดพูดทำดีนะครับมีจิตบวกคิดในหัวแบบบวกไว้ก่อนนะเลขมันออกมาดีแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะ เพราะเวลาที่เราคิดลบแบบจิตตกอะไรพวกเนี้ยเราจะแบบ ไปหวังพึ่งมันอย่างเงี้ยมันแค่เป็นเหมือนสำหรับตัวเลขสำหรับผมคือเหมือนแค่เครื่องมือ นึกออกไหม เหมือนมันเป็นผมพอชอบพูดว่ามันเป็นค้อนอะ ถ้าค้อนหน้าที่ที่ถูกก็คือไปตอกตะปูใช่ไหมหน้าที่ไม่ดีก็ทุบหัวคนอะไร หรือเราจับค้อนนั้นไม่มันหล่นใส่เท้าเราอีก <laughs> นึกออกใช่ปะเพราะฉะนั้นเราจะไปสั่งให้มันไปทำอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้นะคือการที่เรารอให้มันทำให้เกิดเนี่ย มันไม่ใช่เราต้องเป็นหางเสือเราต้องเป็นคนถือ ทิศทางไว้นะครับไม่ว่าจะเลขไหนก็ตามผมเชื่อว่ามันดีแน่นอนถ้าเกิดว่าเรา คิดพูดทำดีสร้างพลังบวกนะครับมีจิตใจที่มั่นคงตั้งมั่นแน่วแน่แน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเราได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ